กุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณคือ ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จงใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ คุณจะมีอำนาจทุกอย่างในชีวิตของคุณเอง เพียงแค่คุณใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ เพียงแค่นี้ก็จะทำให้การเดินทางของคุณนั้นปลอดภัย ในการเดินทางชีวิตของคุณนั้น คุณจะพบว่าในแต่ละส่วนมีความแตกต่างกัน เมื่อคุณตัดเรื่องราวของเมื่อวานนี้ออกไป และหยุดความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในพรุ่งนี้ คุณก็จะปลอดภัย เพราะว่าคุณมีวันนี้สำหรับตัวเองแล้ว จงลืมอดีตทั้งหมด ตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานออกไป อย่าแบกรับเรื่องราวหนักๆในอดีตพวกนั้นไว้ เพราะมันจะส่งผลกระทบกับคุณในวันนี้ คุณควรจะเก็บสิ่งที่แย่ๆพวกนั้นเอาไว้นอกประตู อนาคตของคุณเองก็ขึ้นอยู่กับวันนี้ อย่าคาดหวังมากจนเกินไปสำหรับวันพรุ่งนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องปกป้องโลก แต่มันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับวันนี้ของคุณ อย่าเสียเวลาเป็นกังวลกับอนาคต จงเปลี่ยนแปลงสไตล์การใช้ชีวิต และใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ คุณต้องรวบรวมสติปัญญาและความหลงใหลของคุณเข้าด้วยกัน เพื่อทำให้สิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ออกมาให้สมบูรณ์แบบ สิ่งที่รบกวนจิตใจคนเรามากที่สุดคือความกังวล มันจะทำให้เกิดความเครียดและเกิดปัญหาต่างๆตามมา คุณจะต้องขจัดมันออกไป วิธีที่จะช่วยให้คุณขจัดความกังวลมีสามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรก สงบนิ่งเวลาวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่สอง ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดให้ได้ ขั้นตอนสุดท้าย ใช้พละกำลังและเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงแก้ไข การยอมรับสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันจะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ มีคนมากมายที่เอาแต่ปฏิเสธไม่ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิต เพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะรักษาสิ่งที่พวกเขามีเอาไว้ให้ได้มากที่สุด พวกเขาไม่อยากแม้แต่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ การทำให้จิตใจสงบในการเผชิญสถานการณ์ที่แย่ที่สุดได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่ เพราะมันไม่มีอะไรที่จะต้องสูญเสียไปมากกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นเวลาที่คุณกังวลจงถามตัวเองว่า ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคืออะไร จากนั้นก็ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ใจเย็นๆและค่อยๆคิด พยายามหาทางที่ดีที่สุดเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ได้ ถ้าคุณสละเวลาวิเคราะห์ความจริง คุณก็จะมีสติปัญญาที่จะสามารถแก้ไขความกังวลทุกอย่างของคุณได้ ชีวิตของคนเรานั้นสั้นมาก แต่เวลาส่วนใหญ่ของคุณ แต่เวลาส่วนใหญ่ของคนเราก็หมดไปกับการกังวลกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เรามักจะถูกรบกวนโดยสิ่งเล็กๆน้อยๆ และมันก็ทำให้ทุกวันของเราไม่มีความสุข เพราะว่าเราไปให้ความสำคัญกับมันมากเกินไป ชีวิตของเรานั้นสั้นมาก อย่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆมาทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ ความกังวลและความเสียใจของคนเรา ทั้งหมดนั้นมันไม่ได้มาจากความเป็นจริง แต่ล้วนมาจากจินตนาการของพวกคุณเอง คุณควรลืมความกังวลของคุณไปก่อนที่มันจะทำร้ายคุณ คุณควรทำตัวให้เหมือนกับต้นไม้ที่อ่อนโยนไปตามสายลม ทำตัวเหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปไปตามภาชนะที่ใส่ คุณควรที่จะมีความสุขและยอมรับความจริง ความจริงที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ คุณควรจะรู้ว่าชีวิตของคุณนั้นเต็มไปด้วยสีสัน ทุกคนควรมีทัศนคติบวกในการเผชิญสิ่งต่างๆ เพราะความคิดของเรานั้นสร้างชีวิตให้กับเรา ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนนรกให้กลายเป็นสวรรค์ และในขณะเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนสวรรค์ให้กลายเป็นนรกได้เช่นกัน เราต้องรีบตัดความคิดแย่ๆทิ้งไปให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันเลวร้ายเสียยิ่งกว่าเนื้องอกในร่างกายของคนเสียอีก ไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็นอย่างไร ก็ไม่สามารถทำร้ายตัวคุณได้เท่ากับความคิดของคุณเอง เวลาที่เราเปลี่ยนความคิด มันจะส่งอิทธิพลในอีกรูปแบบหนึ่งกลับมาสู่เรา เวลาที่เราเปลี่ยนความคิดให้ไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น เมื่อคุณมีความคิดที่มีความสุขและทำให้ตัวเองมีความสุข ความสุขที่แท้จริงก็จะมาหาคุณเอง ความรู้สึกโกรธและเกลียดชังนั้น มันจะทำให้คุณนอนไม่หลับ กินไม่ลงและรู้สึกกดดัน มันเป็นการทำร้ายร่างกายของคุณเอง มันจะทำให้คุณสูญเสียความสุข อย่าใช้เวลาที่มีค่าของคุณไปคิดถึงคนที่คุณไม่ชอบ การทำแบบนั้น มันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ การที่เราไม่รู้วิธีโกรธและเกลียดชังนั้นเป็นสิ่งที่โง่ แต่การที่เราไม่เคยโกรธและเกลียดชังนั้นเป็นสิ่งที่ฉลาด ผู้คนมากมาย บนโลกใบนี้รู้สึกเดียวดาย รู้สึกไม่มีใครสนใจ จึงทำให้พวกเขารู้สึกกังวล พวกเขาคาดหวังว่าจะได้รับความรัก แต่ก็เอาแต่ขอให้คนอื่นมารัก หากคุณอยากได้ความรัก จงมอบความรักให้กับคนอื่นโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่คาดหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมา วิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขคือ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะให้สิ่งตอบแทนกับคุณ คุณควรรู้สึกมีความสุขเวลาที่คุณได้เป็นผู้ให้กับคนอื่น สิ่งดีๆในชีวิตคนเรามีมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่ไม่ดี ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น และลืมสิ่งไม่ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไป คนเราไม่เคยนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่ชอบนึกถึงสิ่งที่เราไม่มีอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่มาก แล้วมันก็ทำให้เราต้องรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าสิ่งอื่นใด ถ้าคุณอยากมีความสุข จงจำเอาไว้ว่า ไม่ต้องเหมือนใคร แค่เป็นตัวของตัวเอง จุดแข็งของมนุษย์คือ การขจัดและการแก้ปัญหา คนที่มีทัศนคติที่ดี คนที่มีความคิดบวก จะสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลง สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจะมีชีวิตอิสระเสรี เป็นตัวของตัวเองและมีความสุข การเรียนรู้สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ ถ้าคุณเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ มันจะทำให้คุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นได้ คุณจะได้สิ่งต่างๆมากมาย คุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น คุณจะเป็นที่รักและชื่นชอบของคนอื่น และคุณจะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้